ก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าทุกเส้นทางไฟมีความสำคัญ นะ แต่จะสำคัญมากหรือน้อย นะครับก็ ขึ้นอยู่กับว่า อุปกรณ์ปลายทางนั้น มีประโยชน์กับการใช้งานของเราหรือเปล่า นะเพราะว่า บางเรื่องราวของการจ่ายไฟเข้าไปในอุปกรณ์ปลายทางเนี่ย อาจจะ ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ อาทิ ไฟเลี้ยงในส่วนของ พวก ชุดของ Hall Effect หรือ ฝาพับที่พอเปิดแล้ว นะพวกที่ใช้เคสแล้วพอเปิดแล้วหน้าจอติดเอง ซึ่งปัจจุบันเราก็แทบจะเห็นผู้ใช้ฝาเคสแบบนี้น้อยลง นะครับ ถ้าไม่มีได้ไหมก็ได้นะก็เราก็ใช้โทรศัพท์ปกติไม่มีเคสเราก็รับสายปกติ จะเปิดหน้าจอก็กดปุ่มหรือ ทำให้หน้าจอมันติดตามเงื่อนไข ก็ใช้งานได้เนาะ แต่สำหรับไฟนี้ ไม่มีได้ไหม ไม่มีก็ได้ครับแต่ในเมื่อมันมี เนาะก็ต้องเอาไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดซึ่งไฟนี้เป็นไฟที่จ่ายให้กับ AirDrop นะ เราเข้าไปดูตรงนี้ก่อนนะครับบางคนก็รู้จัก AirDrop ดี นะเพราะว่า ใน iPhone มันมี ฟีเจอร์พิเศษอยู่แล้วก็คือ AirDrop ที่สามารถส่งไฟล์ภาพส่งอะไรวิดีโอที่มันมี ขนาดใหญ่แล้วก็รวดเร็วได้นะครับ ส่งพร้อมๆกันอะไรประมาณนี้ นะครับไฟนี้คือไฟที่ชื่อ PP1V0 S4 แต่นะฮะผมขอแนะนำนิดนึงนะครับเพื่อความเข้าใจเพราะว่า หลายหลายเรื่องราวที่ผมเคยทำวิดีโอมาเนาะเราก็ไม่ได้เกริ่นว่าหน้าที่ของอุปกรณ์ปลายทางที่มันละเอียดจริงๆคืออะไร ทำให้ผู้ที่เข้ามาเรียนรู้ก็แค่เข้าใจผ่านๆนะครับ แต่ปัจจุบันเนาะ ผมก็ใช้ AI เข้ามาช่วยนะครับก็เข้ามาดูใน One Click ตรงนี้นะฮะเมื่อเข้ามาที่ iPhone แล้วมาที่พื้นฐานขั้นสูงมาที่พื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์มาที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็เอาเมาส์มาชี้ที่ปุ่ม Extra แล้วมันจะมีหัวข้อหนึ่งก็คือการทำงานของ AirDrop เนาะจะอยู่ล่างๆนิดนึง นะครับ ถ้ามองไม่เห็นก็เลื่อนลงมาอีกเลื่อนแถบบาร์ลงมาอีกเนาะตรงนี้ก็จะเป็นการทำงานของ AirDrop เนาะเป็น
ผมว่าหลาย ๆคนต้องเคยเจอ
ผม
moment แบบนี้นะครับ
แนะนำฮะ
อยากส่งรูปให้เพื่อนที่นั่งอยู่ข้าง ๆ กัน เยอะ ๆ
ก็จะเป็น วิดีโอ AI ซึ่งบอกละเอียดมากเลยเราจะได้เข้าใจและ สิ่งที่เราจะเรียนต่อไปนี้ก็คือไฟที่มาเลี้ยง IC ที่ ทำให้ AirDrop ทำงานได้นั่นเอง นะครับ โอเคเนาะเราก็กลับมาที่เส้นทางไฟ ใน iPhone 13 นะครับไฟนี้จะได้ทุกซีรีส์นะฮะหมายถึงว่า 13 ซีรีส์iPhone 13 13 Pro แล้วก็ 13 Pro Max โครงสร้างจะคล้ายกันนะครับขาไฟเข้าออกเหมือนกันเหลือแต่การวางตำแหน่งอุปกรณ์บนบอร์ดและจุดที่เราจะไป test ทดสอบหรือวิเคราะห์งานซ่อม นะก็เดี๋ยวเราได้ดูรายละเอียดกันตามนี้เข้ามาที่ One Click นะครับมาที่ภาคแอปพลิเคชันและมาที่ไฟที่ชื่อ PP1V0S4 หรือ ไฟ ที่กำกับไว้คือไฟ1โวลต์ ในเบื้องต้นเราดู IC Power ก่อนนะครับไฟนี้จะจ่ายออกมาจาก IC Power ที่ขา F2 นะฮะ แล้วก็ ตัว UROS นะฮะไฟนี้จะจ่ายกับ IC ที่ชื่อ UROS หรือว่า UROS R นะครับซึ่งตัวนี้นะฮะเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ ส่ง AirDrop มันเป็นเหมือนถ้าเรารู้จัก Wi-Fi หรือบลูทูธนะฮะเม็ด Wi-Fi เนี่ยมันก็ทำหน้าที่ กึ่งๆคล้ายกันแต่มันมีความ รวดเร็วกว่าเยอะแล้วก็มีการป้องกัน Security ค่อนข้างจะดีมากๆเนาะและที่สำคัญเลยนะครับที่สำคัญเลยมันส่งไฟล์ได้ปริมาณมากๆแต่ ทุกๆครั้งนะครับที่เข้ามาเรียนใน One Click เนี่ยผมก็ย้ำเสมอนะว่าผมจะให้เราเรียนรู้เรื่องที่มาที่ไปของไฟอย่างรวดเร็วด้วยเราก็มาดูที่ไดแกรมก่อนเลย นะครับมาดูที่ไดแกรม เรากำลังพูดถึง LDO8 นะครับ LDO8 ก็คือไฟเส้นนี้ L8 นะครับหรือ LDO8 และ สังเกตนะว่า ไฟนี้เป็นไฟ 1.1 1V0 โวลต์หรือว่า 1 โวลต์ขีด S4 ที่มาที่ไปของไฟนี้ให้เราไล่ เส้นประนี้ย้อนกลับมา เดี๋ยวเราจะได้เห็น เส้นทางไฟนี้ นะครับ L8 นะฮะตรงนี้ ย้อนกลับมาจะมีที่มาที่ไปมาจาก บัค6นะครับซึ่งบัค6เป็นไฟ 1.02 โวลต์หรือ 1V2 S4 นะ เดี๋ยวผมก็จะล้อมกรอบตรงนี้สังเกตนะฮะว่าผมมีการกำหนดว่า ไฟนี้ นะครับไฟนี้เนี่ยมันเป็นจุดกำเนิดของไฟ LDO 3 6 8 แล้วก็ 14 รวมทั้ง buck switch นะ buck switch ด้วยนะ 3 กับ 6 เราเรียนกันมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเรียน LDO 8 อยู่ แน่นอนฮะ LDO 8 มีจุดกำเนิดมาจาก buck 6 ชุดนี้ซึ่งต้นทางของ buck 6 เป็นไฟ 1V 2 S4 ซึ่ง buck 6 เนี่ยก็จ่ายไปอุปกรณ์ภายนอกหลายตัว แต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยคือมันวนลูปกลับมาสร้างไฟนี้ แล้วด้วยเงื่อนไขของไฟหลักการของ LDO คือไฟเข้าต้องมาก ออกต้องน้อยกว่าหรือเท่ากันเท่านั้นนะครับ LDO ถึงจะทำงานได้ เพราะฉะนั้นไฟนี้เป็นไฟ 1.2 โวลต์ต้นทาง ปลายทางเป็นไฟ 1.0 โวลต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เข้าเกณฑ์หลักการทำงานของ LDO อยู่แล้ว คือไฟเข้า 1.2 ออก 1 โวลต์ นะครับ ซึ่งจะเป็นไปไม่ได้นะครับที่ไฟเข้า 1.2 แล้วออกมาเป็น 1.8 หรือนึกเข้า 1.2 ออกมาเป็น 3.0 หรือ 3.3 นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเส้นประเหล่านี้เส้นที่ชี้เข้าออกเนี่ยจะเรียนรู้หลักการพวกนี้ได้ง่ายขึ้น จริงๆแล้วการเรียนแค่รุ่น iPhone 13 รุ่นเดียว เชื่อไหมครับว่าเราสามารถต่อยอดไป iPhone 14 หรือ 14 15 จนถึง 16 จนถึง 17 ได้เลย เพราะมันมีโครงสร้างและหลักการออกแบบประมาณนี้แหละ แต่ชื่อของไฟตำแหน่งการวางอุปกรณ์อาจจะแตกต่างกันไปตาม ภาพ ตามรูปลักษณ์ของบอร์ดนะครับ โอเค ตรงนี้เราเห็นที่มาที่ไปแล้วเนาะ ขณะเดียวกันนะครับ ไฟนี้เนี่ยเมื่อมันมีการวนลูปออกมานะมันก็จะจ่ายไฟให้กับตัว ULOS R ซึ่ง ตรงนี้มีกำกับไว้ว่า for AirDrop ก็คือตัวนี้แหละครับ IC ที่ชื่อ AirDrop ถ้าเข้าไปดูวิดีโอที่ผมเกริ่นไว้เกี่ยวกับ AirDrop จะเข้าใจเงื่อนไขของ IC ตัวนี้มากขึ้น แต่ในความเป็นจริงไฟนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่า AirDrop ต้องการไฟถึง 3 เส้นทางถึงจะทำงานได้ เนาะเราก็ค่อยเก็บทุกๆเส้นทางไฟแล้วกันนะครับ ได้เรียนรู้ทุกเส้นทางไฟอยู่แล้วนะฮะ อ่ะโอเค เงื่อนไขก็ประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้ เราก็มาดูในส่วนของวงจรบ้างนะครับ วงจรก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะไม่มีอะไรซับซ้อนเกินไป เพราะว่า เราได้ตัดหน้าของวงจรจาก100กว่าหน้ามาเหลือหน้าที่ต้องใช้เรียนรู้เท่านั้นนะครับอ่ะอย่างเงี้ยเห็นไหม ไฟออกมาไฟเข้าก่อนนะครับ ไฟเข้ามาจาก buck 6ที่ชื่อ PP1V2S4 นะผมก็ทำเส้นประไว้ให้รู้ว่า ไฟที่เข้ามาเนี่ยนะจริงๆ ข้างในมันมีวงจรนะเขาเรียกว่า วงจร sequence ซึ่งมีคำสั่งโดย I2C เป็นตัวกำหนด step ของไฟแต่ละเส้นทางกำหนดแรงดันไฟแต่ละเส้นทางให้พอเหมาะกับโหลดปลายทาง นะครับ ไฟออกที่ขา F2 นะ F2 ดูนะฮะว่าตรงไหม ตรงนะครับ ไฟออกที่ขา F2 และจ่ายให้กับตัว U-Rose ถึง 4 ขาเลยทีเดียว เนาะ จะจ่ายให้ขา 57 56 107 108 56 57 106 108 นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวดูวงจรว่า ตรงกันไหมเนาะไฟนี้ ตรงนี้นะ เก็บรายละเอียดตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะไฟนี้เขาแบ่งเป็น 2 ชื่อนะฮะ ชื่อแรก นะครับเป็นไฟ PP1V0 S4 ซึ่งก็คือ เส้นนี้ และมีการแยกไฟเปลี่ยนมาเป็นชื่อ PP1V0 R1 ANA S4 แต่ในความเป็นจริง 2 เส้นนี้มันคือลายเดียวกันนี่แหละนะแต่มันมีการต่อผ่าน ตัว XW ซึ่งเป็นรอยต่อ แล้วก็วิ่งเข้าไปในขาของ ตัว U-Rose ซึ่งวงจรจะถัดมาอีกหน้าหนึ่งก็คือเส้นนี้ นะ เนี่ยถ้าเราไม่ได้ดูต้นทางเราก็จะเห็นชื่อที่แตกต่าง แต่ถ้าเราได้ดูต้นทางเราจะเห็นว่าไอ้ความแตกต่างเนี่ยมันมาจากแหล่งเดียวกัน นะครับ ย้ำอีกทีเนาะไฟที่ออกมาจะแยกออกมาเป็น2เส้นจากต้นทางเส้นเดียวก็คือ PP1V0S4 กับ PP1V0R1 ANA S4 ซึ่ง ANA ก็คือเส้นทางที่จ่ายไฟให้กับชุดอนาล็อกภายใน IC Uros นะครับ ส่วน S4 ตัวนี้นะ 1V0 S4 ก็จะจ่ายให้กับชุด System on Chip ซึ่งภายในก็มี CPU ย่อยๆ จัดการ เรื่องกระบวนการส่งภาพรับภาพ ภายในโดยเช่นกัน มันคือ IC Transceiver ตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่สามารถรับและส่งข้อมูลได้ นะแล้วจริงๆมันก็มีเสาอากาศด้วยนะ โอเค นี่คือเงื่อนไขของการส่ง AirDrop แล้ว AirDrop นะฮะ มันเป็นการทำงานในย่านของความถี่ เรียกว่า Ultra Wideband เนาะ จริงๆในสื่อเมาส์ชี้เดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ดูด้วยนะฮะว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็มีบทความบางอย่างที่สามารถคลิกเข้าไปดูได้ด้วยในสื่อเมาส์ชี้มีคำอธิบาย นะครับอ่ะหลักการก็ประมาณนี้ นะ โอเค ทีนี้ จุดที่ต้องตั้งข้อสังเกตนะครับ ตั้งข้อสังเกตก็คือ IC 2 ตัวนี้ นะ IC 2 ตัวนี้มันอยู่คนละฝั่ง แต่อยู่ในบอร์ดเดียวกัน อันนี้คือ IC Power อยู่ฝั่งนี้ เนาะฝั่งเดียวกับตัว Connector ส่วน ตัว Uros จะอยู่ในฝั่งของบอร์ดที่อยู่ตรงกันข้าม แต่อยู่ในบอร์ดเดียวกัน แต่อยู่คนละด้านกัน นะครับ เหมือนขนมปังหนึ่งแผ่น IC Power อยู่ ด้านล่างเนาะในขนมปังแผ่นเดียวกัน ตัว Uros จะอยู่ด้านบน แต่อยู่บน ในขนมปังแผ่นเดียวกัน ยังไม่ได้ประกบบอร์ดนะฮะอันนี้คือมันยังอยู่ในด้านเดียวกันถ้าประกบบอร์ดมันจะต้อง <coughs> ขอโทษ <coughs> ถ้าประกบบอร์ดต้องเอาบอร์ดฝั่งนี้มาประกบกัน เนาะ แต่เกริ่นอีกนิดนึงนะครับอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เนาะ ในรุ่น ก่อนๆจนถึงรุ่นเหล่านี้นะฮะ U-Road มันจะใช้ชื่อนี้แต่พอเป็นรุ่นที่สูงขึ้นมันจะเปลี่ยนชื่อจาก U-Road ไปเป็น U200R สูงขึ้นไปอีกก็จะเปลี่ยนชื่อไปเป็น U Aero R นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็น U-Road R U200R U Aero R มันคือ IC ทำหน้าที่เดียวกันเพียงแต่ว่าพอรุ่นสูงขึ้นมันก็เพิ่มพวกฟังก์ชัน Security อะไรมากขึ้น นะครับ ก็รายละเอียดประมาณนี้นะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ iPhone 13 Pro กันบ้าง นะ13 Pro ย้ำตรงนี้นะครับว่าโครงสร้างเส้นทางไฟเหมือนกันชื่อไฟอะไรต่างๆเหมือนกันเพียงแต่ว่า ตำแหน่งการวางอุปกรณ์แตกต่างกันนะ13 Pro จะเป็นบอร์ดจริงนะฮะ IC Power อยู่ตรงนี้ นะ U-Road ก็อยู่ฝั่งเดียวกันกับ IC Power นะครับ U-Road ก็อยู่ฝั่งเดียวกันอ๋อลืมไปเลยนะฮะเดี๋ยวผม ลืมตรงนี้ขออนุญาตกลับไปที่ iPhone 13 Pro นิดนึง นะ เพราะว่ามันคือแนวทางที่จะต้องวิเคราะห์อาการเสียด้วย นะครับ อ่ะ เมื่อกี้อันนี้ผมกลับมา iPhone 13 เนาะ IC Power อยู่ตรงนี้ฝั่งนี้มันคือฝั่ง Connector เพราะฉะนั้น อุปกรณ์ที่เราจะเทส ด้วยเครื่องมือที่จะไปวิเคราะห์ ที่เราจะ test และ ใช้เครื่องมือที่จะไปวิเคราะห์เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น มิเตอร์ หรือจะวัดด้วยย่านไดโอดวัดด้วยความต้านทานหรือ SMBC Smart Box ที่ผมทำขึ้นมาเนาะเพื่อเทียบสามารถเทียบบอร์ดดีบอร์ดเสียได้หรือ Component Tester ที่สามารถดูรูปคลื่น เห็นความแตกต่างของรูปคลื่นหรือ จะด้วยเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ตรงจุดนี้มันก็เป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้ช่าง สามารถเข้าถึง แนวทางวิเคราะห์ได้ก็คือหัว C ตรงนี้เพราะว่ามันอยู่ฝั่งเดียวกับ connector ซึ่งแน่นอนนะฮะฝั่งนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่สะดวกในการวัด เพื่อหาข้อมูลเพื่อหาการเสียอยู่แล้วนะฮะ แต่ตัวนี้พอประกบบอร์ดนะครับ C เหล่านี้ไม่สามารถที่จะวัดได้เพราะว่ามันอยู่ในชั้นของ interposer หรือถ้าเป็นขนมปังมันก็คือด้านที่เป็นแยมด้านในแหละ นะฮะ ก็ นี่คือรายละเอียดที่ เห็นจากบอร์ด iPhone 13 อ่ะทีนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ 13 Pro พอมาเป็น 13 Pro นะ IC Power นะครับ IC Power กับ ตัว ULoad มาอยู่บนฝั่งเดียวกันแล้ว นะครับ แต่ที่สำคัญคือมันมาอยู่ในฝั่งของ ที่เป็นจุดที่เป็นรอยต่อ interposer แน่นอนตรงนี้มันจะมี C อยู่ตัวหนึ่งคือตรงนี้ จะมี C อยู่ตัวหนึ่งคือตรงตำแหน่งตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยถ้ามีการประกบบอร์ดนี้เราหมดสิทธิ์วัดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเห็น C ในภาพเด่นชัดมาก ถึงแม้ว่าเราจะรู้ตำแหน่ง IC Power กับตัว ULoad แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันไม่สามารถวัดตรงจุดนี้ได้เลย แต่ก็ยังโชคดีที่ เขาทำจุดวัดให้เรา มีการส่งไฟมาที่ C filter เหล่านี้ คือ C พวกนี้ต้องไม่ใช่เขาออกแบบมาเพื่อให้เราวัดได้โดยตรงนะครับ แต่ว่าตำแหน่งของ C filter เนี่ยมันมาเชื่อมต่อกับเส้นทางไฟที่ทำหน้าที่กรองไฟ ซึ่งเผอิญว่ามันอยู่ตรงกันข้ามบอร์ดตัวนี้ นะมันอยู่ตรงกันข้าม U-load จริงๆถ้าผมวาดภาพนี้ มันจะใกล้กันมากเลยนะครับ ถ้าผมวาดภาพแบบนี้นะ สมมุติว่านี้เป็น มุมตัดของบอร์ดนะครับ นะด้านข้างแล้วกันเนาะสมมุติว่า IC Power ตัวนี้อยู่ตรงนี้ นะครับอ่ะ U-load อยู่ตรงนี้ นะ U-load อยู่ตรงนี้ นะตัวนี้นะฮะ C ที่มันกรองไฟเนี่ยมันก็อยู่ประมาณแถวนี้แหละครับ ซึ่งในความเป็นจริงไฟที่วิ่งเข้าไป4ขาเนี่ยนะ IC Power มันก็จ่ายให้กับ4ขาที่อยู่ตรงนี้ สมมติตรงนี้เป็น4ขา แล้วก็ไฟเนี่ยมันก็ส่งมาที่หัว C ทำให้เรา ทำหน้าที่กรองไฟตรงจุดนี้ และในความเป็นจริงมันใกล้กันมากเลยนะครับ มันแค่ทะลุ layer ไปโผล่ใต้ขา C แต่เวลาเราดูในภาพนำเสนอ ตรงนี้ มันเหมือนไกล เพราะว่ามันต้องแยกฝั่งของบอร์ดให้เห็นชัดเจนเนาะแต่ในความเป็นจริงถ้าใครมีบอร์ดจริง จะเห็นว่า C ตรงนี้มันอยู่ใกล้กันกับขา แนวเดียวกันกับขาของตัว U-load ตัวนี้เลย เนาะเขาไม่ลากให้ไกลหรอกครับ เขาพยายามลาก capacitor หรือ C ให้ใกล้กับขา IC power ที่สุด IC ปลายทางหรือโหลดให้มากที่สุด เพื่อลดการ พวก การสูญเสียอะไรต่างๆในหรือความต้านทานในสายไฟที่ลากไกลเกินไปด้วยนะครับ แต่ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นจุด test ตรงนี้เนาะที่สามารถวิเคราะห์ได้ แต่เผอิญว่ามันอยู่ใน sink นะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นแล้วแต่เทคนิคแล้วเนาะบางคนก็อาจจะใช้วิธียก sink เลย นะครับ หรืออาจจะมีการซ่อมจากช่างท่านอื่นมาแล้ว sink อาจจะถูกเปิดแล้ว อันนั้นก็ง่ายขึ้น เนาะหรือถ้าเราต้องดำเนินการวิเคราะห์เองนะครับเราอาจจะผ่าเฉพาะตรงนี้ก็ได้ ถ้ารู้ว่าตำแหน่งตรงนี้มันมี C ที่เราจะวิเคราะห์อยู่ นะ ก็ อันนี้คือแนวทางการวิเคราะห์ที่ สะดวกที่สุดละนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีนะ ที่เขาวาง C ตรงนี้อยู่ด้านนอก ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับที่ เราไม่ต้องแยกบอร์ด เพราะว่ามันอยู่ด้านเดียวกับ connector นะครับ ส่วนไดแกรมและวงจรเหมือนกันนะไดแกรมและวงจรเหมือนกันนะครับ เราก็ข้ามไปที่ 13 Pro Max เลย นะสำหรับ 13 Pro Max นะครับ ก็มีโครงสร้างคล้ายกัน ตำแหน่งของการวางบอร์ดคล้ายกันมากกับ 13 Pro เพราะว่า IC Power อยู่ฝั่งนี้U load อยู่ฝั่งนี้ เนาะและที่สำคัญเลย C กองไฟ มาอยู่ด้านนอกฝั่ง ฝั่ง connector ก็อยู่ตรงแถวนี้ เนาะแต่จริงๆแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มี sink ครอบนะ เพราะภาพกราฟิกนี้เขาไม่ใส่ขอบ sink มาให้กรอบเนาะแต่จริงๆ ตรงนี้มันจะมี sink ครอบอยู่นะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงแนวทางตรงแนวนี้ที่ผมล้อมกรอบตรงนี้คือตำแหน่งที่เราจะ วิเคราะห์ตรงจุดนี้ยังไงแล้วก็ ต้องใช้กำลังนิดนึง ไม่ว่าจะการยก sink ออกหรือ การผ่า sink ตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกเรื่องราวเนี่ยยังมีจุดที่ ให้เราได้วิเคราะห์เนาะตั้งแต่เรียนมานะครับ แล้วก็ยังถือว่ามีหลายจุดที่ยังช่วยให้เรา มองเห็นแนวทางเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ส่วนไดแกรม วงจรคล้ายกันกับ iPhone 13 แล้วก็ 13 Pro เนาะสำหรับคลิปนี้ ก็หวังไว้ว่า คงเข้าใจเรื่องราวของ AirDrop เป็นอย่างดี นะแล้วก็ ประโยชน์ของการใช้งานจริง เชื่อว่าใครใช้ iPhone ก็คงจะเคยลองใช้กันอยู่แล้วนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ